สวัสดีครับพบกับ fifamobile TH อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ครับเรามีศึกดวลนะครับผม กับ น้อง Kittikan นะครับผม คนที่ได้แชมป์นะครับ โปรลีกนะครับผมในเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมานั่นเองนะครับผม ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปจัดตัวให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวจะ ใช้นักเตะที่เราแบบว่า เล่นเล่นหัวหัวอะไรเงี้ยครับไปแข่งกับน้องนะครับผม เรา จะต้องจัดเต็มเหมือนกันนะฮะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปเช็คก่อนเชสนี่โอเคสโตนบูนุชี่วารานโคนาเต้ดุมฟี่ สกาเลียกอเลสกาครับผม ก็ประมาณนี้แหละนะฮะ ใช้ทีมประมาณนี้แหละนะครับผม โอเคพร้อมพร้อมพร้อม ว่าแล้วเดี๋ยวเรา ไป รอน้องดีกว่าครับผม โอเคครับผมก็ ลิเวอร์พูลนะครับเจอน้อง Kittikan นะครับผมโอ้เป็นครั้งแรกนะครับที่เราได้เล่นกับน้องนะครับที่เป็นคนไทยเหมือนกันนั่นเองนะครับผม คะแนนแฟนบอลต่างกันมากเลยนะ <laughs> เนื่องจากว่าเราไม่ค่อยได้เล่นนะครับช่วงนี้นะครับผมโอเคครับถือว่าเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราเล่นกับเพื่อนก็จะ หน่วงๆนิดนึงนะฮะต้องบอกนิดนึงครับ โอ้น้องฟูเชลซีหรือเปล่าไม่ใช่นะ ลืมดูว่าน้องใช้ทีมอะไรด้วย ฮึบ มาแล้วครับ ชึบ อัพอัพกอเลสกาหลุดนะครับ กิลิตหมุนตัวมาแล้วหนึ่งครับผม โอ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้ โอ้โอ้โอ้ลูกากูไม่ฟาวครับผม ฮึบฮึบฮึบ ชึบ ไปละหลุดหรือเปล่า ดุมฟี่ ซาคาเลีย หลุดแล้วครับผมไปแล้วครับ ไปแล้วครับซูบ้า ไม่มีใครเติมมาเลยครับผมโอ้โห ดูแต่คนเติมครับเมื่อกี้นี้โอ้โหกว่าจะเติมกันมานะ เลยไม่ได้ส่งให้เพื่อนเลยครับผม อ๋อ น้องก็ขึ้นฝั่งซ้ายนะครับผม รู้สึกว่าน้องจะขึ้นเกมฝั่งซ้ายนะฮะ โอ้โอสวยแล้วหนึ่ง มีคนเจ็บหนึ่งครับผมปึ๊บ ปึ๊บไปแล้วครับเลวานไม่ถึงฮะ ฮาคิมิเก็บไว้ได้ครับผม โรนัลโด สโตนโอ้โหเขี่ยไม่ได้ครับ ลูกนี้สวยแล้วฮึบ มีการฟาวเกิดขึ้นครับผม มีการฟาวเกิดขึ้นเสียฟาว จวยแย้ว โอ้ยิงเลย ฮึบเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห <laughs> โดนจนได้ครับผม ลูกนี้ ย้อยๆมาเข้าหัวเลยฮะโดนไปแล้ว1-0นั่นเองครับผม วันนี้เราจะโดนกี่ลูกเนี่ย <laughs> ถุงฟรีครับหมุนไปก่อนครับ เข้ากลางก่อนดีกว่าครับลูกากู ฮึบ กอเลสกาส่งมาที่เฮนเดอร์สันครับผม ช่วงนี้เราขอเล่นก่อนได้ไหม <laughs> อย่าเพิ่งส่งมาบ่อยครับผม พี่ขอเล่นก่อนได้ไหมครับ <laughs> ชึบแน่นอนชัวร์ นานไงสโตนเคลียร์ได้ไหมเคลียร์ให้โบนุชี่ครับผม กอเลสกาอัพอึ๊บ หมดครึ่งแรกครับผมลิเวอร์พูลตามน้อง Kittikan ครับ0-1นั่นเองครับผมเป็นลูกที่แบบว่าย้อยๆเข้าหัวเลยนะฮะเข้าหัวนี่เป็น ไม่โรนัลโดก็เลวานนะตอน เบอร์7หรือเบอร์9จำไม่ได้เหมือนกันน่าจะเบอร์7โรนัลโดแหละ กอเลสกาโอ้โหส่งไปที่เบลครับผม เบลลูกนี้ โรนัลโดชัดๆเลยโอ้โห เข้าหัวเต็มๆเลยฮะโรนัลโด2-0นั่นเองครับผม เจอของจริงแล้วฮะตอนนี้ <laughs> ย้อยๆมานะ โอเคครับ 2-0 ไปแล้วครับผม นี่2เกมนะไม่รู้ <laughs> พอรวมไป2เกมนี่ไม่รู้จะ กี่ศูนย์ฮะเนี่ย เราต้องตีไข่แตกดี ทึบ ครับโอ้โหโชคดีฮะโคนาเต้ ไม่หลุดตำแหน่งครับโชคดีไปครับผม ซาคาเรียฮึบ ไปแล้ว ซาคาเรียไปแล้วโอ้ยใครเนี่ยโอ้ เฮนเดอร์สันเหรอโอ้ ไปไม่ได้ครับผม เฮนเดอร์สัน เอาอยู่เลยฮะเมื่อกี้ ซาคาเรียฮึบฮึบ ลูกากูไม่ถึงครับผม ส่งสั้นครับ ฮึบดุมฟี่ เคลียร์ไปได้ครับผม เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันว่าเราจะตีไข่แตกน้องหรือเปล่าครับ อ่าฮะ ชึบ ไปแล้วอุ้ยหลุดแล้วหนึ่ง หลุดแล้วครับผม หลุดแล้ว ฮึบโอเคครับผมตีเสมอเอ้ยไม่ใช่สิ ตีไข่แตกไปได้ครับ1ลูกครับผมเป็นลิเวอร์พูลตามน้อง Kittikan 1-2นั่นเองครับผม ลูกนี้มีการหลุด อยู่ครับก็เลยได้มาครับผม นะ จะได้อีกลูกป่ะเนี่ย หรือจะเสียเพิ่มไม่รู้ น้องก็ต่อบอลดีมากๆเลยนะฮะต่อแบบตอบเล่นแบบ เล่นสั้นๆแบบเล่นง่ายๆเนี่ยแหละฮะ โอ้โหแต่ว่าบอลยาวน้อง วางไว้โคตรดีเลยฮะ วางดีมากเลยนะ ไปแล้วครับผม ไปแล้ว ลูกนี้ โรนัลโดว่าไงครับ ไม่ถึงโรนัลโดครับผมโอ้โห ทำไมย้อยไปลูกากูล่ะเนี่ยเสียดาย ลูกนี้วารานว่าไงครับโอ้โหครับผม ยิงตีเสมอได้ในนาทีที่90ครับ เกือบไปครับโอ้ยเมื่อกี้เรา ปิดสติกเกอร์เหรอเนี่ย โอ้ยขอโทษเมื่อกี้ลืม ปิดสติกเกอร์แบบ อัตโนมัติครับคือเราส่งสติกเกอร์ให้น้องนะแต่ว่าเราลืมไปว่าเราปิดสติกเกอร์ครับผม ขอโทษด้วยขอโทษด้วยเดี๋ยวน้องถ้าน้องเห็น EP น้องน่าจะรู้นะครับว่า เราแบบส่งสติกเกอร์ให้น้องนะแต่ว่า <laughs> เราไปปิดสติกเกอร์นะฮะ โอเคครับผม โอ้อ่ะอีกเกมหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเล่นกับน้องอีกเกมหนึ่ง นี่ครับวิธีการ ชวนเพื่อนเล่น head to head นะฮะก็ตรงนี้เลยครับตรงแมตช์ตรงนี้เลยนะฮะ นะครับแล้วก็เลือก head to head ครับผมส่งไปให้นะฮะก็ต้องเพื่อนก็ต้องออนไลน์เหมือนกันนะไม่งั้นเพื่อนก็จะไม่รับเล่นด้วยนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราส่งให้น้องอีกรอบนึงนะครับ2เกม จะเป็นยังไงนั่นเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ โอเคครับเกม2นะฮะเมื่อกี้ไม่ได้ดูน้องเลยว่าน้องจัดทีมยังไงอ๋อ4-4-2อ๋อโอเค4-4-2เราอย่าไปปิดอีโมจิอีกล่ะ <laughs> ชอบหลงตลอดเลย อ่ะโอเคครับลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนะครับผมเอาเฮ้ย <laughs> เดี๋ยว โอเคตั้งหลักให้เรียบร้อยก่อนฮะเมื่อกี้นี้ นั่นไงฮะ นั่นไงฮะ เราจะเสียแน่ๆเลยเนี่ยโอ้โหลูกนี้ <laughs> โอ้ย นี่เราจะเสียบอลในนาทีที่7จริงๆเหรอเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใครอะ ใครไม่รู้เคลียร์ไปก่อน โรนัลโดครับสโตน ถ้าเป็นวารานก็พอว่านะ ไปแล้ว <laughs> จริงเหรอสโตนจริงเหรอ ฮึบ ไม่รู้อะส่งไปก่อนครับ เผื่อลูกากูหม่งได้โอ้โหหม่งได้เฉยครับผม ลูกากูยิงขึ้นนำก่อนครับในนาทีที่16นั่นเองครับผม ลูกนี้เป็นลูกตั้งแต่ corner เลยนะครับ ก็ยังไงไม่รู้สโตน ชิง ปล่อยเปิดบอลได้ครับผม เลวานต่อมาเฮนเดอร์สันครับ ไปแล้วไม่รู้ไม่ถึง เลวาน ชิปเฮนเดอร์สัน ยะจ่ายเข้ามากลาง แล้วก็ตามมาที่กิลิตครับโอ้โห กิลิตฮึบโอ้เบียดได้ครับผม โชคดีไปฮะ ปึ๊บถึงลูกากูไหมไม่ถึงแน่นอนครับ คอนเซโล ฮึบ ว่าแล้วครับโอ้โหลูกนี้ตั้งป้อมสวยมากครับ แต่ว่าเชสนี้ยังพอรับได้ครับผม ฮึบถึงไหมไม่ถึงฮะ ลูกากูวันนี้แบบว่าโดนคอนเซโลครับ เคลียร์ได้ตลอดเลยครับผม เหมือนประกบ 1-1 เลยนะฮะ เราเล่นไม่ออกเลยลูกากูวันนี้ กิลิต ส่งมาโอ้เราเคลียร์ก่อนเลยครับผม จังหวะนี้เรารีบเคลียร์ไปก่อนฮะ ใจเย็นๆนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะฮะในเพจกันอีกทีนึงครับ <laughs> กลัวหลุดรึบโอ้ยลูกนี้ไม่ฟาวเหรอ โอ้ยโอ้ย สาคาเรียว่าไงครับ วาลาลูกนี้ เคลียร์ออกมาก่อนดีกว่าครับนั่นไงครับ โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบเสียบอลแล้วโอเคครับ ครึ่งแรกลิเวอร์พูลนำ1-0นะครับผม มาเดี๋ยวมาลุ้นครึ่งหลังกันครับผมนี่ก็เหงื่อออกเหมือนกันฮะไม่ใช่ว่าเหงื่อไม่ออกนะตื่นเต้นเหมือนกันฮะเล่นกับน้องนะครับผม ถือว่าน้อง มีเขาเรียกว่า มีตำแหน่งมานะเป็นแชมป์มานะฮะเราก็ตื่นเต้นอ่ะเก่งอ่ะ แต่ อุ้ยลูกนี้เฮ้ยโอ้โห <laughs> กิลิตมาอย่างไวเลยครับผม ชึบกอเลสกาโอ้โหลูกนี้ถึงไหม ลูกากูเคลียร์ได้ครับผม ไปแล้วหรือเปล่าซาคาเรีย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ไม่รู้จะมีคน มาเติมหรือเปล่าครับมีนะแต่ว่า โดนฮาคิมิเคลียร์ไว้ได้ครับผม โอ้โห สวยอะ โหดเกินโรนัลโด ปึ๊บโอ้ย เกือบแล้วครับลูกนี้ เลวานต่อให้โรนัลโดง่ายๆครับ โรนัลโดหมุนตัวก่อนครับผม นี่เล่นยากแล้วครับตอนนี้ จังหวะนี้เราเสียแน่ๆเลยครับลูกนี้ โอ้โห <laughs> เอ้ยเสียฟาวไหมเอ้ยไม่ฟาว ตกใจหมดเลยครับลูกนี้ ฮึบ ฮึบโอ้ย ถึงไหมไม่ถึงฮะ ฮึบ ไปแล้ว ไปแล้วไม่รู้ให้ใครเหมือนกันครับจ่ายไปก่อนครับผมโอ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบได้ลักไก่ เฮ้ย ใจเย็นยับ ไปแล้วครับฮาคิมิ วาราน ลูกากูบอกว่าขอหน่อย โอ้โหไม่ถึงครับผม ลูกนี้ ไม่รู้กดบุกนี่จะโดน ไม่รู้กดบุกนี่ จะโดนอีกลูกหรือเปล่านะ โอ้โห ลูกนี้ เซฟไปได้ครับผม ลองไปแถว2ดิวารานโอ้โห โอเคครับ ลิเวอร์พูลขึ้นนำ2-0นะครับผม จากการทำประตูของวารานนั่นเองครับผม ก็ตอนนี้ตอนช่วงต่อเวลานั่นเองนะครับ เกมนี้สโตน ยึบโอเคครับ หมดเวลาครับผม ลิเวอร์พูลชนะ 2-0 นะครับผมก็ขอบคุณน้อง Kittikan มากๆนะครับที่ แบบได้เล่นกับน้องนะครับผมเป็นเกียรติจริงๆนะที่เราได้เล่นกันนะครับผมก็เดี๋ยวเรา ก็คุยกันอีกทีนึงนะครับผมขอบคุณมากนะครับผม ก็เดี๋ยว เราค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะน่าจะมี การเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับในอาจจะเป็นซีซั่นหน้านั่นเองนะครับผม โอเคครับเดี๋ยว EP นี้นะครับสวัสดีครับ